ยาย
จ้า
นั่งจ่มอีหยัง
นั่งจ่มใส่กับหม้อแกงเห็ด ใส่ผักบัว
จะแกงเห็ดติ
จ้า
โอ้ คือได้เห็ด
ก็ไปหามื้อเช้าแต่ก่อนไก่
โอ้ คือบ่ชวนแหน่
บ่ไปชวนแล้ว ย่านน้องนอนบ่อิ่ม
ป๊าด ไปแต่มืดเลยติ
จ้า
ได้อีหยังใส่น่ะ น้ำปลาแดกติ
น้ำปลาแล้ววะ
ปื๊ด เป็นตาแซ่บแท้ เป็นตาแซ่บแท้
แซ่บบ่แซ่บก็ลองชิมเบิ่งอีหละ
ป๊าด พี่น้อง
แกงใส่สายบัว
แกงเห็ดใส่สายบัว
จ้า
เอา เคยมีติ
เป็นหยังสิบ่มี แม่ใหญ่จ่อยเฮ็ดอยู่เด้อีหละ ยายเฮ็ดอยู่นี่เด้
ปื๊ด พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งเป็นหยังนี่
โอ้ โอ้ คักแท้
จังซี่ตั๊วเนาะ กินคนเดียวให้บ่อีหล่าบ่มากินนำพี่เนาะ
สุกยัง สุกยัง
กะชิมเบิ่งว่า มันอร่อยบ่ สิใส่บักพริกสามหน่วยเด้อ
ใส่บักพริกสามหน่วย
จ้ะ ย่านมันบ่เผ็ด
มันสิแซ่บติใส่สามหน่วยน่ะ
แซ่บบ่แซ่บก็ซ่างแล้ว มันแซ่บโพด
คักเนาะ ไปหาลักเก็บเห็ดก็บ่เอิ้นเขา
สิเอิ้นนั่นยัง ย่านน้องนอนบ่อิ่ม บ่อิ่ม
โอ้ย มันก็จะไปแต่มืดปานนั้นติ
ไปก่อนไก่เนาะ ข้าวงายจนว่าบ่ได้ตกท้องมากินองหนึ่งนี่เอง
โอ้ย นี่เที่ยงแล้ว บ่ทันได้กินข้าวเช้าติเนี่ย
จ้า กินแล้ว
กินแล้ว
จ้า
อันนี้จะแกงไว้กินไหน แกงไว้กินแลงติ
จ้า
ป๊าด
พี่น้อง แกงเห็ดแม่ใหญ่จ่อยก็ใส่สายบัวนี่แซ่บบ่ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ แม่ใหญ่จ่อยสิชิมให้เบิ่ง
เป็นได
โอ้ย
มันฮ้อนติ
จ้า โอ้ย อร่อยเลยว่ะ
อร่อยเลยติ
จ้า
ปื๊ด เป็นตาแซ่บแท้
โอ้ย แซ่บนี่แซ่บแล้ว
ให้น้องกินนำแน่เด้อ
จ้า
ป๊าด แกงเห็ดแม่ใหญ่จ่อยพี่น้อง
ชิมเบิ่งอีหล่า มันแซ่บบ่
ปื๊ด
แซ่บบ่แซ่บก็กินไปเถอะ ฝีมือแม่ใหญ่จ่อยเนาะ
ป๊าด ใส่สายบัวหลายแท้ บ่เคยกินจักเทื่อแกงเห็ดใส่สายบัว
ก็ใส่จังซี่ตั๊วมันจังสิอิ่ม
เฮ็ดไปทั่วไปทีปเนาะ
อ้าว ก็ฮู้ว่าพี่คนกินทั่วทีปเนาะ
โอ้ย แกงเห็ดใส่สายบัวไว้นี่
โอ้ย ให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวก็ได้ตัวอย่างพี่ตั๊ว
แม่นบ่
แม่นโพด เป็นหยังสิบ่แซ่บ
โอ้ พี่น้อง แซ่บอยู่ แซ่บอยู่
กินกับสายบัว
โอ้ย แกงใส่สายบัวอีพ่ออีแม่
โอ้ย
พาข้อยกิน
นี่แหละ
พาข้อยกินไป
แกงกุ๊กไก่เนาะ
พาข้อยกินไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ
โอ้ย อันนี้แหละอีหล่า มันจังอายุมั่นขวัญยืน มันจั่งแข็งแรง นี่แหละ แกงปลาส้มของแม่ใหญ่จ่อย พี่น้องเอ้ย
บ่ใส่ส้มติ บ่ใส่ผักติ
ใส่เบิดแล้วเด้ ส้มใบมะขามอ่อน
ส้มใบมะขามอ่อน
จ้ะ
บ่ใส่ผักอีตู่ผักหยังติ
ผักอีตู่ก็ใส่โลดเด้ ผักอีตู่ไทย
อ๋อ เอาเบิด ใส่ผักอีตู่ไทย
จ้ะ
โอ้ เขาใส่ผักอีตู่อัน
ผักอีตู่นี่บ่มีเนาะ
โอ้ ผักอีตู่นี่ จ้ะ ผักอีตู่นี่บ่มี เอาผักอีตู่ใส่ไทยแทน ใส่แทน
จ้า
โอ้ แล้วก็ใส่หยังอีกบ่เนี่ย
ใส่ใบมะขามอ่อน ใบมะกรูด
เออ เขาท่าอยู่
ก็ซอยหัวสิงไคใส่เด้
แซ่บของเพิ่นอยู่พี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ลองมากินแม่อะละ
แกงเห็ดใส่สายบัวพี่น้อง แซ่บของเพิ่นอยู่
เห็ดนี่